เลยเลยเจริญเติบโตมา
อืม
ในต่างจังหวัดเร็วมาก
อ
นะคืรับเพราะว่า
ม
ในเมื่อหนังสือพิมพ์ไม่ ไม่เข้มแข็ง
อืม
ไม่ต่อสู้ มันก็ความจริงมันก็ไม่ค่อยปรากฏ
อืม
เพราะฉะนั้น บทบาทของสื่อมวลชนในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ออกมาเนี่ยต้องกำหนดให้มันแน่นอนนะเขาแต่ละส่วน
ค่ะ
ก็จะได้แสดงบทบาทสื่อกันอย่างเต็มที่
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ภายใต้การครอบงำของพรรคการเมืองหรือ นายทุน นะพรรคการเมืองนายทุนการเมืองหรือผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น
อย่างคุณบุญยอดคิดยังไงคะถ้าเกิดปรากฏว่ามี ตัวแทนของพรรคไทยรักไทยเข้ามาในสภาสมาชิกสมัชชาแล้วหลุดหลุดเข้าไปอยู่สภาร่างเยอะเนี่ย มันเป็นยังไงเขาได้อะไรจากการนี้ทำไมต้องการถึงขนาดนี้
อืมก็คือแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมว่ามันคงต้องเคารพแล้วแหละว่า
อืม
คนที่มาเนี่ยเป็นตัวแทนองค์กรต่างๆถ้า
อ่า
อืม
เขาหลุดลอดเข้ามาได้มีวิธีการที่จะนำตัวเองเขาเข้ามาเนี่ยนะฮะอันนั้นน่ะส่วนหนึ่งแล้วแต่คมชเป็นเป็นครูใหญ่นะอย่าลืมเป็นครูใหญ่ที่
อืม อืม
จะเอาสองร้อยคนมาเป็นร้อย
ถูก
มีหรือคมชจะรู้หรือไม่รู้ผมว่าคมชต้องรู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคมชยังให้คนที่เป็นพรรคการเมืองจ๋านะฮะแล้วก็มีความเอ็นเอียงแน่ๆหรือซื้อเสียงเข้ามาได้เนี่ยแล้วก็เข้ามาให้เหลือเป็นร้อยเนี่ยนะฮะคมชต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ต่อสังคม
อืม
เพราะว่าคมชประธานมีชัยหรือคณะรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยบอกเราเสมอว่าเรากำลังจะปฏิรูปการเมืองอย่างแท้จริง
อืม
อืม
เรากำลังจะหาสภาร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริงอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะฉะนั้นท่านต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าท่านยังหาสภาร่างให้ได้ไม่ดีท่านก็อย่ามาพูดว่าสภาร่างนี้เป็นสภาของประชาชนคือท่านจะตัดความรับผิดชอบของตัวเองออกไปไม่ได้ว่า
อืม
สองพัน คนเขาเลือกกันมาแล้วแล้วเหลือสองร้อยผมไม่รู้จะทำยังไงสองร้อยก็ต้องเลือกเหลือเหลือร้อยท่านยังเลือกได้อยู่ดี
อืม อืมอืม
ถูกไหมครับท่านมีอำนาจเหนืออยู่ดีการมีอำนาจเหนือท่านต้องรับผิดชอบต่อสิทธิและอำนาจหน้าที่ของท่านด้วย ถ้าท่านยังเลือกให้ไม่ดีท่านอย่ามาพูดว่านี่คือสภาของประชาชนแล้วประทับตากับสิ่งที่จะเป็นรัฐธรรมนูญออกมาว่านี่คือรัฐธรรมนูญของประชาชนแล้วพวกเราประทับตายางให้
อืม อืม อืม
สองพัน คนช่วยประทับตายางให้ครั้งหนึ่งสองร้อยคนประทับตายางให้ครั้งหนึ่งหนึ่งร้อยคนหรือสามสิบห้าคนประทับตายางให้ครั้งหนึ่งแล้วท่านก็ประกาศอย่างชัดเจนว่าโอ้ฉันได้ปฏิรูปการเมืองแล้ว
อืม
ถึงตรงนั้นประชาชนจะไม่เชื่อ
ค่ะ
แล้วเราจะไม่ได้อะไรเลย
อืมเราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงสุดท้ายของคลุกวงในข่าวคืนนี้เราจะว่ากันที่เรื่องของว่าเมื่อเข้าไปเป็นสภาร่างแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญอะไรที่เราต้องการมากที่สุดสำหรับประเทศไทยในยามนี้นี่คือหัวใจของสภาร่างและนี่คือการทำงานที่หนักหน่วงยิ่งสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ใช่
โปรเฟชชั่นอล นวัตกรรมการรีดผ้าที่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศในแถบยุโรป ผลิตจากประเทศอิตา